อีกด้านหนึ่ง บาทหลวงพาโจนาธานและอีกคน มาที่คลังอาวุธในวิหารเพื่อเตรียมอาวุธ ตอนนี้ปีศาจกำลังเตรียมทำพิธีเกิดใหม่ แต่พิธีต้องเสร็จก่อนรุ่งสางเพื่อให้แน่ใจว่าจะสำเร็จ ขณะที่ผู้ติดตามเริ่มสวดมนต์คำสาปโบราณ ปีศาจและแดนนี่เริ่มขยับตามจังหวะอย่างพร้อมเพรียง ไม่นาน ทั้งคู่ตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความมืด จากนั้นวิญญาณของปีศาจก็เริ่มถ่ายโอนไปยังแดนนี่ เริ่มถ่ายโอนไปในร่างของแดนนี่ ในช่วงเวลาสำคัญนี้ บาทหลวงถืออาวุธเริ่มยิงแบบไม่เลือกหน้า ทำให้พิธีถูกขัดจังหวะสำเร็จ โจนาธานก็ใช้โอกาสนี้วิ่งไปข้างแดนนี่ ไม่คาดคิดว่าแดนนี่ถูกความมืดกัดกร่อนแล้ว โจนาธานไม่สามารถเข้าใกล้ได้แม้แต่นิดเดียว เห็นเพียงปีศาจโบกมือ โจนาธานถูกส่งออกไปไกลถึง 10 เมตร เหมือนลูกกระสุน ในขณะนี้บาทหลวงยิ่งแย่กว่า ถูกคาริแกนจับแขนไว้ ในพริบตาก็ถูกกัดกร่อนจนหมดสิ้น ในช่วงสุดท้าย บาทหลวงใช้แรงสุดท้ายพยายามทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ทุกอย่างก็เป็นการสูญเปล่า โจนาธานถูกพลังแห่งความมืดทำให้แสงศักดิ์สิทธิ์ชำระ ในขณะนี้ก็ไม่ต่างจากคนธรรมดา รอคอยอย่างเงียบงัน โชคดีที่ในวินาทีสุดท้ายเขาได้ปลุกจิตใจที่แท้จริงของแดนนี่ แม้พิธีจะดำเนินไปเพียงครึ่งเดียว แต่ก็ทำให้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับ เติมพลังไฟจากดินให้กับจอห์นนี่อีกครั้ง เป็นเช่นนั้น จอห์นนี่กลับมาเป็นอัศวินปีศาจอีกครั้ง โซ่เหล็กมีความดุร้ายมากขึ้นด้วยพลังของไฟที่ร้อนแรง ทำให้ผู้ติดตามรอบข้างถูกทำลายหมดสิ้น ปีศาจชราเห็นท่าทางไม่ดี จึงพาแดนนี่หนีไปทันที รู้สึกถึงรถรบที่คุ้นเคย จอห์นนี่จึงออกเดินทางตามไป จากนั้นก็จับทหารคนหนึ่ง หลังจากยึดรถบรรทุกได้ก็เติมพลังไฟจากดินทันที รถที่ทรงพลังมากขึ้นก็เกิดขึ้น ภายใต้พลังของไฟนรก ในทันทีกลายเป็นฆาตกรบนถนนชนรถปิกอัพของศัตรูจนพัง และแม่ของแดนนี่ยังเข้าร่วมในการไล่ล่าของปีศาจนี้ด้วย ในขณะนั้นคาริเกนกระโดดขึ้นมาขวาง ด้วยหมัดเดียวก็ทำให้กระจกแตกละเอียด เห็นได้ชัดว่ากำลังจะถูกกัดกร่อน จอห์นนี่โยนโซ่เหล็กออกไป ดึงคาริเกนเข้ามาใกล้ ทั้งสองคนเข้าต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่เมื่อสัมผัสโดยตรงและภายใต้พลังของมิติแห่งความมืด เปลวไฟของจอห์นนี่กลับถูกกัดกร่อนและค่อยๆดับลง ในช่วงที่ใกล้ตาย จอห์นนี่ระเบิดความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดอย่างน่าทึ่ง จุดไฟขึ้นอีกครั้งและเปิดใช้งานดวงตาแห่งการพิพากษา เผาจิตวิญญาณชั่วร้ายของคาริแกนให้เป็นเถ้าถ่าน จัดการกับศัตรูที่แข็งแกร่งเสร็จสิ้น จอห์นนี่เรียกรถศึกเปลวไฟกลับมา กระโดดขึ้นไปอีกครั้งและขึ้นรถศึกเพื่อไล่ตาม เห็นเขาโยนโซ่เหล็กออกไป พันรอบท่อไอเสียของรถ แล้วดึงอย่างแรง รถทันใดนั้นก็เสียการควบคุมและตกลงจากเนิน ปีศาจยังคงดิ้นรนอย่างยากลำบาก แต่จอห์นนี่ไม่คิดที่จะปล่อยเขาไป หลังจากการทรมานที่ทำให้หายใจไม่ออก เขาใช้โซ่เหล็กโยนมันขึ้นไปในอากาศ แล้วใช้พลังทั้งหมดดึงลงมา แรงกดสองเท่าทำให้พื้นดินแตกเป็นหลุมลึก และหลุมนั้นเชื่อมต่อกับนรก ตอนนี้ทุกอย่างสงบลงแล้ว จอห์นนี่ช่วยแดนนี่ที่ติดอยู่ในรถออกมา น่าเสียดายที่เด็กชายได้สิ้นใจไปแล้ว ในสถานการณ์ที่น่าอับอายเช่นนี้ จอห์นนี่รู้สึกถึงพลังของเทวดาแห่งความยุติธรรมในตัวเขา แม้แต่ไฟนรกก็กลายเป็นเปลวไฟสีน้ำเงิน การกระทำที่มีน้ำใจของเขาในครั้งนี้ กระตุ้นพลังที่ซ่อนอยู่ของซาตานอส ในฐานะเทวดาแห่งความยุติธรรม และเมื่อพลังดั้งเดิมกลับคืนมา จอห์นนี่ก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสามารถใหม่ เมื่อเปลวไฟสีน้ำเงินสัมผัสแดนนี่ พลังชีวิตที่มองไม่เห็นได้ซึมเข้าไปในร่างกายของเขา ทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ซึ่งตรงข้ามกับพลังของปีศาจโดยสิ้นเชิง เทวดามีพลังในการรักษาที่แข็งแกร่งมาก เมื่อมีพลังนี้ จอห์นไม่ต้องทนทุกข์กับการถูกวิญญาณชั่วร้ายกัดกร่อนจิตใจอีกต่อไป ตั้งแต่บัดนี้ไป เขาจะเป็นตัวแทนของความยุติธรรมในการปกป้องสันติภาพในโลก แม้ว่าคะแนนของหนัง Ghost Rider ทั้งสองเรื่องจะไม่สูงนัก แต่ก็ยังมีเสน่ห์พิเศษ